สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ TechChill กับผมใหญ่กฤษดาเสมงคลเลิศครับ รายการในตอนนี้จะเป็นตอนของเจ้านี่ครับ Olympus OM-D E-M1 Mark II ก็จะเป็นกล้องเรือธงตัวท็อปสุดของ Olympus ใน system ของ Micro Four Thirds ตัวกล้องตัวนี้เนี่ยนะฮะก็จะเป็นรุ่นที่ 2 แล้วหลังจากที่รุ่นแรกเนี่ยออกห่างกันถึง 3 ปีเลยทีเดียว ตัวกล้องเนี่ยแน่นอนยังเป็นระบบ Micro Four Thirds Sensor ก็จะเป็นขนาดที่คูณ 2 นะฮะ ตัวเซนเซอร์ตัวนี้เนี่ยจะเป็น Light Mod Sensor ตัวใหม่ของ Olympus เขาความละเอียดจะอยู่ที่ 20.4 ล้านพิกเซล แล้วก็หน่วยประมวลผลก็เป็นแบบใหม่ด้วย ตัวหน่วยประมวลผลตัวนี้จะเป็น 2 PIC 8 ซึ่งทาง Olympus บอกว่าเจ้าหน่วยประมวลผลตัวนี้มันเร็วกว่าเดิมอีกถึง 3.5 เท่า มาดูรอบๆตัวกล้องกันนะฮะ จับมาทีแรกเนี่ยก็ต้องบอกว่า grip ตัวนี้เนี่ยหนาขึ้นนะครับ เวลาที่จับแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเต็มไม้เต็มมือนะ คือตัวกล้องนะครับด้านเนี้ยตัวกล้องตรงนี้ค่อนข้างที่จะบาง แต่ว่า grip เนี่ยหนาแล้วก็จับกระชับนะฮะ แล้วก็ข้อดีก็คือว่าไอ้ปุ่มฟังก์ชัน 2 ปุ่มเนี้ยถ้าเป็นอย่างพวกตัว EM ตัวรองลงมาเนี่ยนะฮะปุ่มเนี่ยมันค่อนข้างจะเบียดกับ grip แล้วก็เวลาที่เราจับเนี่ยบางทีนิ้วเราเนี่ยจะคอยไปโดนตัวฟังก์ชัน แต่ว่าตัวนี้ grip ค่อนข้างที่จะลึก เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจับไปเนี่ยไอตัวปุ่มฟังก์ชันก็จะไม่โดน ยกเว้นว่าเราตั้งใจที่จะไปกดมันจริงๆนะฮะส่วน dial ตัวนี้เนี่ยนะครับก็อยู่ด้านบนใหญ่แล้วก็มีน้ำหนักพอสมควรแข็งแรงนะครับจับนี่รู้สึกเลยว่าปึกปักรวมถึงพวก dial หน้าหลังเองเนี่ยนะฮะก็มีน้ำหนักแล้วก็ความรู้สึกเนี่ยแข็งแรงกว่าตัวเก่าเยอะนะครับ ตัวโหมด dial เนี่ยมีล็อกด้วย คือถ้าเรากดด้านบนตรงนี้นะครับ กดลงไปมันก็จะเป็นการล็อกปุ่ม ก็กันเผลอหมุนโดยไม่ตั้งใจนะฮะ แล้วก็ ทาง Olympus บอกว่าปุ่มเนี่ยนะฮะการ response เวลาที่เรากดไปเนี่ยนะครับ ตัวนี้เนี่ยมัน response เร็วกว่าเดิม ใช้เวลาในการหลังจากที่กดปุ่มไปเนี่ยแค่ 30 millisecond ก็ตอบสนองงานแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาใช้งานจริงๆเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะรวดเร็วเลยทีเดียว ตัวช่องมองภาพจะเป็นช่องมองภาพความละเอียดอยู่ที่ 2.36 ล้านพิกเซล แล้วก็ refresh rate ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 120 เฟรม per sec ค่อนข้างเร็วนะฮะ คือมองเนี่ยเหมือนกับมองปกติเลย แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขามีเป็น SOVF ก็คือ ถ้าเรามองแบบ SOVF เนี่ยนะฮะ เอฟเฟกในภาพจะมองไม่เห็น จะใช้งานเหมือนกับพวกกล้อง DSLR นะฮะ มันจะเห็นภาพจริงแบบนั้นนะครับ ส่วนถ้าใช้งานแบบปกติเนี่ยเวลาที่เราเซตพวกเอฟเฟกต์ภาพต่างๆ ใน Viewfinder จะแสดงให้ด้วย ก็เป็นข้อดีตรงที่ว่าก่อนที่เราจะถ่ายภาพเราก็เห็นเลยว่าภาพที่จะได้เนี่ยเป็นยังไง หน้าจอของเขานะครับจะเป็นหน้าจอทัชสกรีน 3 นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ 1.037 ล้านจุดนะฮะแล้วก็สามารถที่จะกางออกมาได้หมุนรอบได้แบบนี้นะฮะก็สามารถจะเอาไว้ประเภทแบบถ่ายเซลฟี่อะไรประมาณนี้นะฮะสามารถที่จะทำได้ แล้วก็ตัวช่องใส่ Memory Card ตัวนี้เนี่ยจะมีช่องใส่ Memory Card 2 ช่องเป็น SD card นะฮะตัวช่องบนเนี่ยหรือว่าช่องแรกของเขาเนี่ยนะครับจะเป็น SD card USS2 ก็คือรองรับ SD card รุ่นใหม่ แต่ถ้าเป็นตัวด้านล่างก็จะเป็น USS1 นะฮะตัวกล้องตัวนี้เนี่ยจะกันละอองน้ำกันฝุ่น แล้วก็สามารถที่จะทนอุณหภูมิได้ถึง-10 องศาใช้งานสมบุกสมบันได้สบายๆนะเอาไปลุยถ่ายน้ำตกที่มันมีละอองน้ำหรือว่าฝนปรอยๆก็ยังสามารถที่จะทำงานได้ ตัวแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยก้อนใหญ่ขึ้นนะเปิดแบตเตอรี่มาทีแรกเนี่ยตกใจเลยคือก้อนมันใหญ่มากอะก้อนอย่างนี้เลย นะครับแล้วก็ทางโอลิมปัสบอกว่าความจุมันเพิ่มขึ้น 37% การชาร์จเต็ม 1 ครั้งเนี่ยจะถ่ายได้ประมาณ 440 ภาพ แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างของเจ้ากล้องตัวนี้ก็คือว่ามันมี battery status ที่หน้าจอบอกเลยว่าแบตตัวนี้ชาร์จไปกี่ครั้ง สถานะเป็นยังไงสุขภาพแบตเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ จำแบตด้วย คือหมายความว่าถ้าเราเอาแบตก้อนนี้ ไป ใส่กล้องตัวอื่น เขาก็จะนับต่อให้ คือตัวแบตเตอรี่เนี่ยมีชิปในตัวของเขาเองนะฮะ ก็เรียกว่าเป็น smart battery แหละ ตัวกล้อง OM-D E-M1 Mark II เนี่ยนะฮะ จะมีจุดโฟกัสแบบ on chip phase detection ถึง 121 จุด ซึ่งถ้าเทียบกับตัว EM1 ตัวเก่าเนี่ย จุดโฟกัสแค่ 37 จุดเท่านั้นเอง ตัวนี้นี่เพิ่มขึ้นมาเยอะมาก แล้วก็ทุกจุดเนี่ยนะครับทำงานเป็น cross type ซึ่งก็จะให้ความเร็วโฟกัสสุดๆ เลยทีเดียว คือปกติเนี่ยโอลิมปัสค่อนข้างที่จะขึ้นชื่อเรื่องของความเร็วในการโฟกัสอยู่แล้ว ตัวนี้ตัวท็อปสุดก็ไม่ผิดหวังครับ จัดความเร็วโฟกัสมาให้ชนิดที่ว่าถ่าย action เนี่ยจับยังไงก็อยู่ แล้วก็ตัว auto focus ของเขาเนี่ยสามารถที่จะตั้งเป็นกลุ่มได้ คือนอกจากที่จะตั้งเป็นจุดเดียวเนี่ยนะฮะเราเลือกเป็นกลุ่มได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจับถ้าเป็นวัตถุใหญ่ๆเนี่ย เวลาที่ตั้ง auto focus เป็นกลุ่มเนี่ยมันก็จะจับได้แม่นยำมากขึ้น แล้วก็ตัวหน้าจอเนี่ยนะฮะคือหน้าจอของเขาเนี่ยนอกจากที่จะจิ้มได้ตอนที่เรามองแบบนี้นะครับใช้เป็น Touch Focus ก็คือจิ้มไปตรงไหนแล้วก็โฟกัสตรงนั้นได้เนี่ยนะฮะเวลาที่เรามองในช่องมองภาพแบบนี้ เราสามารถที่จะใช้นิ้วเนี่ยเลื่อนจุดโฟกัสได้ คือตัวเนี้ยมันจะเหมือนกับเป็น Touch Pad แล้วก็ความเร็วในการถ่ายภาพต่อเนื่องเจ้ากล้องตัวนี้โฟกัสเร็วอยู่แล้วเนี่ยนะฮะความเร็วในการถ่ายภาพต่อเนื่องก็เร็วด้วย ความเร็วตัวนี้จะอยู่ที่ 18 ภาพต่อวินาทีถือว่าเร็วมากแล้วก็ 18 ภาพต่อวินาทีเนี่ยนะฮะเป็น tracking ด้วยก็คือโฟกัสจะตามให้อยู่ตลอดเวลา นอกจากนั้นเขายังมีอีกโหมดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆสำหรับการถ่าย action ก็คือชัตเตอร์แบบ Pro Capture ซึ่งเจ้า Pro Capture เนี่ยนะฮะการทำงานของเขาก็คือเวลาที่เราถ่ายภาพแตะชัตเตอร์ไว้ครึ่งหนึ่ง แล้วพอเรากดถ่ายกล้องจะเซฟ 14 ภาพล่วงหน้าก่อนที่เรากดชัตเตอร์กับ 11 ภาพหลังจากที่เรากดชัตเตอร์ให้นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้เวลาที่เราถ่ายจับจังหวะถ่าย action เนี่ยมันสามารถที่จะถ่ายได้ง่ายขึ้นถ่ายกีฬานี่สบายๆเลยฮะ กดครึ่งชัตเตอร์รอเอาไว้ก่อนแล้วพอได้จังหวะปุ๊บเรากดชัตเตอร์จมลงไป 14 ภาพข้างหน้ากับ 11 ภาพตามหลังมาเขาเก็บให้ความเร็วชัตเตอร์จะได้ความเร็วชัตเตอร์สูงสุดอยู่ที่1ส่วน 8,000 วินาที อันนี้เป็นความเร็วชัตเตอร์แบบ mechanic แล้วก็สามารถที่จะขยายเป็นอิเล็กทรอนิกส์ชัตเตอร์ได้ถึง1ส่วน 32,000 วินาที ก็สบายๆครับ สามารถที่จะถ่าย action ได้อยู่แล้ว ค่า ISO ของกล้องตัวนี้จะได้ตั้งแต่ ISO 200 ถึง 25,600 แล้วก็ ISO ต่ำสุดที่ตั้งลงไปได้เนี่ยก็คือที่ low หรือประมาณ ISO 64 แล้วก็เจ้ากล้องตัวนี้เนี่ยนะฮะมีระบบป้องกันภาพสั่นไหว ก็โอลิมปัสเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องของระบบกันสั่นอยู่แล้ว ตัวนี้เป็นกันสั่น 5 แกน ซึ่งทางโอลิมปัสบอกว่าเขาสามารถที่จะกันการสั่นไหวได้ถึง 5.5 stop หรือถ้าใช้กับเลนส์ที่รองรับระบบ Sync IS ซึ่งก็เป็นระบบกันสั่นที่ทำงานทั้งตัวกล้องแล้วก็ตัวเลนส์จะสามารถกันสั่นได้ถึง 6.5 stop แล้วก็ทาง Olympus เคลมเอาไว้ว่าเจ้ากล้องตัวนี้สามารถที่จะใช้มือถือถ่ายโดยที่ไม่ต้องใช้ขาตั้งเนี่ยนะฮะยืนถือแบบนี้เนี่ย ถ้ามือนิ่งพอเนี่ยนะฮะชัตเตอร์ 2 วินาทีคุณก็ยังถ่ายภาพได้ครับ อีกหนึ่งฟังก์ชันที่น่าสนใจของตัว E-M1 Mark II เนี่ยนะครับก็คือในเรื่องของการถ่ายภาพแบบ High Res ซึ่งตัวกล้องเนี่ยสามารถที่จะถ่ายพิกเซลสูงสุดได้ถึง 50 ล้านพิกเซลด้วยเทคนิคการเอาภาพหลาย ๆ ภาพเนี่ยมารวมกันเป็นภาพเดียว เราก็จะได้ไฟล์ภาพใหญ่ ๆ ซึ่งความละเอียดเนี่ยเปรียบเทียบกันก็ต้องบอกว่าเห็นชัดเจนเลยทีเดียวว่า 50 ล้านพิกเซลเนี่ยคุณได้รายละเอียดเพิ่มขึ้น แต่ข้อแม้ของตัว High Res ก็คือคุณจะต้องใช้ขาตั้งกล้อง คือกล้องคุณจะต้องนิ่งไม่ขยับเวลาที่ถ่าย High Res นะฮะ ตัวกล้องตัวนี้เนี่ยมีระบบกำจัดฝุ่นที่หน้าตัวเซ็นเซอร์เป็น ระบบที่ Olympus เรียกว่า SSWF หรือ Super Sonic Wave Filter ตัวฟิลเตอร์ตัวนี้เนี่ยนะฮะมันจะเขย่า ถึง 30,000 ครั้งต่อวินาทีเพื่อที่จะให้ฝุ่นเนี่ยมันหลุดออกไป เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเอาไปใช้งานอย่างใช้งานในที่ที่ฝุ่นค่อนข้างจะเยอะเปลี่ยนเลนส์เนี่ยโอกาสที่ฝุ่นติดที่หน้าตัวเซ็นเซอร์ก็จะน้อยลงไปเยอะเลยทีเดียว ตัวชัตเตอร์ทาง Olympus บอกว่ามันสามารถที่จะรองรับการใช้งานหรือการทำงานได้มากกว่า 200,000 ครั้งใช้กันลืมเลยทีเดียว รวมถึงว่าตัวชัตเตอร์ในกล้อง E-M1 Mark II เนี่ยนะครับ จะเป็นชัตเตอร์ที่มีโครงสร้างแบบลอยตัว หรือที่เรียกว่าเป็น floating shutter ซึ่งมันจะลดแรงกระแทกเวลาที่เราถ่าย ตอนที่ถ่ายภาพอย่างตอนถ่ายภาพต่อเนื่องนะฮะรู้สึกเลยว่าตัวกล้องเนี่ยแทบจะไม่มีการสั่นไหวนะครับก็ต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยทาง Olympus ทำออกมาค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียว แล้วก็เรื่องของวิดีโอกันบ้าง ตัวกล้องตัวนี้เนี่ยถ่ายวิดีโอได้เป็น 4K แล้วก็เป็น 4K ที่เป็น Cinema Standard ซึ่ง bitrate สูงสุดของเขาเนี่ยนะฮะจะอยู่ที่ 237 เมก per sec ค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียว แล้วก็ ตัวกล้องนะฮะมีระบบกันสั่น 5 แกนอยู่แล้วเนี่ยเวลาที่ถ่ายวิดีโอ ลองถือถ่ายดูเนี่ยทำออกมาได้นิ่งมากๆ คือกันสั่น 5 แกนของ Olympus เนี่ยต้องยอมรับว่าเขาค่อนข้างที่จะเก่ง แล้วก็ทำงานทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอนะตอนถ่ายวิดีโอเนี่ยนะครับ gimbal แทบจะไม่ต้องพึ่งเลย คือเราสามารถที่จะถือถ่ายแบบนี้นิ่ง ๆ ได้สบายๆ กล้องตัวนี้มีช่องต่อไมค์นอกให้นะครับ มีช่องเสียบหูฟังให้ แล้วก็ตอนที่เราถ่ายวิดีโอเนี่ยนะฮะ พวกเอฟเฟกต์ภาพเนี่ยสามารถที่จะใช้งานคู่กับ ตัววิดีโอได้ด้วย ตัวกล้องมีระบบ Wi-Fi รองรับการทำงานเต็มระบบไม่ว่าจะเป็นทั้งการถ่ายภาพนิ่ง แล้วก็การถ่ายวิดีโอ รวมๆเนี่ยนะก็ต้องบอกว่าเจ้าตัว E-M1 Mark II ตัวนี้เนี่ยเป็นกล้องตัวหนึ่งที่ขนาดค่อนข้างกระทัดรัด แต่ว่าฟีเจอร์ฟังก์ชันที่ใส่มาให้อยู่ในตัวกล้องเนี่ยนะฮะเป็นกล้องระดับท็อปชนกับพวกกล้องเรือธงของค่ายอื่นๆ ได้สบายๆ คุณได้ความเร็วในการทำงานด้วย แล้วก็พวกฟีเจอร์หรือว่าฟังก์ชันในการถ่ายพวกแอคชั่นหรือว่าการถ่ายภาพต่อเนื่อง สามารถตอบสนองงานได้ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียว แล้วก็วิดีโอก็ทำออกมาได้ ค่อนข้างเก่งคือแต่ก่อนเนี่ยนะฮะหลายๆคนจะบอกว่าโอลิมปัสเนี่ยไม่ค่อยเน้นเรื่องวิดีโอ แต่เจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับโอลิมปัสแก้ลำนะฮะวิดีโอออกมานี่ทำออกมาสู้กับค่ายอื่นๆได้เลย น้ำหนักของตัวกล้องเนี่ยนะฮะพร้อมกับแบตเตอรี่ก็อยู่แค่ 574 กรัมเท่านั้นเองค่อนข้างที่จะเบาแล้วก็คล่องตัวนะครับสำหรับใครที่อยากได้กล้องถ่ายแอคชั่นเก่งๆ ลุยได้นะครับประเภทบุกน้ำลุยไฟนะครับเพราะว่าเจ้ากล้องตัวนี้ใน weather seal อยู่แล้วนะฮะตัว E-M1 Mark II เนี่ยเป็นตัวเลือกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ ขอบคุณสำหรับการรับชมรายการ TechChill ในตอนนี้ครับพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ